สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeming Show นะครับ ซึ่งตอนนี้ใกล้จะเข้าสู่ 24 ชั่วโมง final countdown นะครับ ทีมชาติไทยจะเตะนัดที่ 2 นะครับ เอเชียนคัพในสถานการณ์ที่ถือว่าตอนนี้เนี่ยแม่สดใส เส้นทางเหมือนจะปรูไปด้วย ดอกกุหลาบนะครับ เพราะว่าแม้เราจะเจอกับโอมานนะครับในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ 3 ทุ่มครึ่ง เราเนี่ยอันดับโลกเป็นรองนะครับ อันดับ 74 นะฮะของเรา 113 นะครับโอมาน นะฮะแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงวิเคราะห์ดูว่า เราจะเล่นกันอย่างไรผู้เล่น นะครับจะมีการจัดวางกันแบบไหนวัดใจคุณ มาซาทาดะ อิชิอินะครับแต่พูดถึงภาพรวมก่อน เมื่อคืนนะฮะมีปรากฏการณ์พลิกล็อกนะครับ ก็คือญี่ปุ่นนะครับแพ้ให้กับอิรักนะครับญี่ปุ่นก็เป็นเต็งหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นอันดับ 17 ของโลกเท่าๆกับที่อิรักนะครับก็ถือว่าเป็นยักษ์ขาว เป็นชาติมหาอำนาจของเอเชียอีกทีมหนึ่งนะครับอยู่อันดับ 63 ของโลก แล้วก็เล่นไปเล่นมาครับโอ้ อิรัก ถือว่าพลิกล็อกเลยนะครับเอาชนะญี่ปุ่นไปนะฮะซึ่งก็ต้องเรียนว่าโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนะครับ นะฮะเราโดนนำไปก่อน2ลูกด้วยนะครับญี่ปุ่นมาตีไข่แตกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ นั่นหมายถึงว่าในกลุ่มก้อนนี้นะครับสนุกเลยนะฮะเพราะว่าอีกคู่หนึ่งครับ เวียดนามที่ดูเหนือกว่า อินโดนีเซียนะครับเวียดนาม 94 ของโลกอันดับดีที่สุดในอาเซียนนะครับ ต้องการชนะนะครับนะแต่ไม่มีใครคิดครับว่าแพ้อินโดนีเซียได้นะครับ นั่นทำให้สถานการณ์ ต่างๆเนี่ย อีรุงตุงนางยิ่งกว่ายุงตีกันนะครับก็คือ คนตอนนี้ อ่านกันว่ารอบ 16 เนี่ยมันจะเป็นอะไร ยังไงไทย จะเจอใครคิดจินตนาการไปสักไกลเลยครับทั้งที่แมตช์นี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ไหนๆก็พูดกันไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ของไทยนะฮะ ถ้าเป็น ที่3ของกลุ่มนะฮะเดิมเราบอกว่าจะเจอที่1ของกลุ่มญี่ปุ่นนะฮะไปไปมามาปรากฏว่าตอนนี้ครับไม่มีอะไรแน่นอนแล้วครับก็คือเราอาจจะเจอกับอิรักนะฮะเพราะอิรักมี6คะแนนละตอนนี้นะครับเท่าๆกับที่ถ้านะฮะ เราเป็นที่2เมื่อกี้เป็นที่3นะฮะของกลุ่มที่ดีที่สุด ถ้าเป็นที่2ของกลุ่มนั่นหมายถึงเราต้องชนะ โอมานในพรุ่งนี้ เราก็จะมีโอกาสจะไปเจอกับ อุซเบย์หรือ ออสเตรเลียนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ากลุ่มนี้เนี่ยใครจะเป็นที่1ใครจะเป็นที่2นะครับก็หนักทั้งหมดแล้วครับนะฮะแต่ว่าถ้าเลือกได้นะครับ เราอยากเจอกับจอร์แดนนะฮะถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกได้นะเพราะว่าจอร์แดนก็ถือว่าอันดับโลก น้อยกว่าทั้ง อุซเบย์และออสเตรเลียรวมถึงอิรักนะครับ นะอย่างไรก็ตามถ้าเป็นที่1นะครับโดยชนะโอมานชนะซาอุดิอาระเบีย นะครับ ก็อาจจะเจอจอร์แดนหรือเกาหลีใต้ตามที่เราประสงค์ <laughs> ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอย่าคิดไปไกลเตลิดไปจนถึงจินตนาการไปนู่นเลยครับใครจะรู้ครับว่าเดี๋ยวคืนนี้เกาหลีนะครับที่จะลงเตะเนี่ยอาจจะแพ้ก็ได้นะฮะมันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับอาการพลิกล็อกกันน่าดูกระเจิดกระเจิงกระจัดกระจายนะฮะหลังจาก ญี่ปุ่นนะครับแพ้อิรักให้เห็นแล้วนะฮะ นั่นหมายถึงว่า มันต้องเกิดอะไรที่มันต้องเกิดเช่นใจฉันฉุดเธอไม่อยู่ <laughs> นะครับในกลุ่ม E นี่ก็น่าสนใจครับเพราะว่า ตอนนี้จอร์แดนนะครับมี3คะแนนชนะ มาเลเซียนะฮะเกาหลีไปชนะบาเรนวันนี้ใครชนะก็เข้ารอบกันเลยนะครับเดี๋ยวรอดูครับมันจะโยงใยอีลุงตุงนังแล้วก็คาดเดาอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนทีมไทยนะครับกำหนดการวันนี้ก็จะมีแถลงข่าวกันช่วงบ่าย นะครับก็คงท่วงทำนองเดิมครับนักข่าวก็ถามความพร้อมความมั่นใจ คู่แข่งเป็นอย่างไรก็คงก็ตอบกันแนวการทูตนะว่าเราพร้อมเราดี นะครับ ผลได้มาจากคีร์กิสถานก็โอเคแต่ทางด้านคู่แข่งของเราโอมานเนี่ยอยู่ในสภาพหลังพิงฝานะครับแต่ถ้าคู่นี้โอมานได้1แต้ม ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับเพราะว่านัดสุดท้ายเจอคีร์กิสถานเนี่ยต้องดูครับว่าคีร์กิสถานจะกลับมานะครับ เล่นกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยอย่างไรถ้าคีร์กิสแพ้เนี่ยนะครับก็ทุกอย่างมันก็จะเข้าล็อกหมดนะครับก็คือ เราเสมอกับนะโอมานก็น่าจะลอยลำแล้วก็นัดสุดท้ายก็เตะกันแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นกับซาอุดิอาระเบีย เพื่อรักษาความสดแล้วก็จูงมือนะฮะจับมือกันไปด้วยความอดทน หากใครจะทนล้มลงจูงมือกันขึ้นไป นะฮะพรุ่งนี้เนี่ยเราเตะก่อนนะครับ สามทุ่มครึ่ง นะครับ จากนั้น นะฮะก็คีร์กิสถานกับซาอุดิอาระเบียนะครับเขียนป้ายใบปักไว้บอกคนทั้งหลาย ว่าอยากขายที่นานะฮะก็เที่ยงคืนครึ่งนะครับเที่ยงคืนครึ่ง พอหมดคู่ของคีร์กิสถานกับซาอุดิอาระเบียก็จะครบนัดที่2ของทุกกลุ่ม แล้วก็จะเตะนัดสุดท้ายพร้อมกันเวลา 4 ทุ่มนะครับเริ่มจากกลุ่ม A นะฮะกาตาร์กับไชน่านะครับ ทาจิกิสถานนะครับกับเลบานอนอันนั้นก็เดี๋ยวไปว่ากันแต่ไฮไลท์ของบอลไทยนะครับก็ต้องพูดกันตรงนี้เลยว่า เอายังไงนะครับบอลไทยเนี่ยก็สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ก็ต้องเรียนเลยครับว่า1แต้มไว้ก่อนเนี่ย ไม่เสียหายอะไรเลยนะครับแล้วก็ น่าจะเพียงพอ 95% สำหรับการเข้ารอบ 16 ทีม แล้วก็ไม่ต้องไปสนแล้วครับว่าเราจะไป เจอคนนู้นหรือเจอคนนี้นะฮะจะไปเจอออสเตรเลีย หรือคาซักนะครับเอาเป็นว่าเข้ารอบไปก่อนนะครับ แล้วก็สถานการณ์การเล่นนะครับไม่ต้องเป็นเกจิอาจารย์หรอกครับนักข่าวกีฬาหรือคนเล่นบอลเนี่ยก็คงต้องบอกว่า ต้องเล่นรัดกุมแล้วก็รอจังหวะโต้กลับนะเพราะเชื่อว่าโอมานเนี่ยจะต้องเจาะเราแล้วก็ใช้ความคล่องตัวนะครับ เขามีเทคนิคการเล่นที่ดีมากดีกว่าคีร์กิสถานในเรื่องความอันตรายในการทะลุทะลวงทั้งริมเส้นนะครับทั้งเจาะเข้าใน นะครับเพราะฉะนั้น ผู้เล่น 11 ตัวจริงซึ่งจะประกาศก่อนการแข่งขัน 1 ชั่วโมงเนี่ย ลีหมิงก็คิดว่านะครับนะฮะ คุณมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเห็นจุดอ่อนของเราก็คือคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับ นะซึ่งจะมีลูกตกใจนะครับแล้วก็ความคล่องตัว นะแต่ลูกอากาศเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับความสูงของทั้งคู่ก็คือคุณอีเรสดอเราะแล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์นะครับ ลีหมิงลึกๆนะครับดีไม่ดีจะได้เห็นคุณกฤษดากาแมนนะครับ ลงมาช่วย ยืนเป็นเซนเตอร์นะฮะแล้วก็อาจจะปรับ3หรือยังไงนะครับหลัง3หรือเปล่านะฮะ และก็กฤษดากาแมนเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เกมรับดีมากนะครับวางบอลดี เซนบอลนะครับดักทางบอลทางอะไรส่วนทางบ้านนี่ก็น่าจะดีอยู่แล้วนะ ก็ รอดูนะครับแต่ว่ากฤษดากาแมนมีจุดอ่อนไม่ใช่ เซนเตอร์แบ็กธรรมชาติแล้วก็นัดที่เตะกับจีนชิงแชมป์โลกเขาก็แสดงความผิดพลาดให้เห็นเหมือนกันนะครับต้องแก้ไขตรงนี้ให้ดี นะเราวัดใจนะครับคุณอิชิอิแล้วก็คาดหวังว่า เราจะได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการแต่อย่าเขาเรียกว่า over confidence นะครับบางทีเนี่ยมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป นะครับหลายทีมนัดแรกชนะครับแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ย ตกรอบเอาเฉยๆก็มีนะครับไอคนที่แพ้นัดแรก เข้ารอบไปจนถึงเป็นแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินาก็ปรากฏให้เห็นแล้วนะครับก็ เล่นอย่างมีสมาธิบอลไทยนะครับอย่าผิดพลาดให้ง่ายนะฮะแล้วก็ ใช้ความเร็วเราก็มีความเร็วนะครับแล้วก็ จังหวะเข้าทำ ก็ได้เห็นแล้วว่าอันตรายนะฮะไม่ว่าจะเป็น สุพนัทเหมือนตานะครับแหมลูกหลุดเข้าไปนี่เขา ทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็สุภโชคสารชาติจะอยู่ในตำแหน่ง playmaker อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะก็ส่วนสุภชัยใจเด็ดก็ไม่ต้องอะไรแล้วครับยืนถูกที่ถูกทางแล้วก็ยิงประตูได้เรามีโอกาสนะครับเล่นฟอร์มกำลังมั่นใจนะแต่ว่าอย่าเหิมเกริมเกินไปนะครับมีสมาธิ มีความมุ่งมั่นช่วยเหลือกันไม่ว่าจะสถานการณ์ตาม เราก็จะเป็นผู้ตามที่ดีนะครับด้วยหัวใจ นะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย มันปรับตัวได้หมดละแล้วก็การบาดเจ็บก็ไม่มีนะครับอุ้มต้องระวังใบเหลืองได้ใบเหลืองมา1ใบอย่างไม่ควรเสีย ในช่วงแรกเพราะมันจะสะสม ผลกระทบถึงรอบ16 ด้วยนะครับขอรับความขอบคุณนะครับดีหมิงก็เป็นสไตล์การเอามาพูดคุยกันเหมือนกับได้เจอกันก็ชื่นใจในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับนะฮะ เชื่อว่าเกม จะสนุกมากนะครับกับโอมานเทคนิคการเล่นแล้วก็บีบหัวใจเพราะว่านัดแรกเนี่ยนะครับคีร์กิสถานเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรให้เราต้องออกแรงหรือต้องลุ้นเหนื่อยเลยแต่เที่ยวนี้เนี่ย นะครับคุณปฏิวัติคำไหมได้พิสูจน์ตัวเองแน่นอนครับมาเนี่ย ได้เป็น super save นะครับขอให้โชคดีมีชัยเชียร์กัน3 ทุ่มลีหมิงขอ1แต้มนะครับเสมอกัน นะ1100นะครับก็พอละ แล้วก็ค่อยๆยกระดับการเล่น เดี๋ยวไปเจอนัดสุดท้ายนะครับกับซาอุดิอาระเบียถ้าเรามี1แต้มเนี่ยก็นัดสุดท้ายก็ยิ่งง่ายกับเราเลยนะครับขอได้รับความขอบคุณนะครับจากผู้ชายหน้าตาดีหลีหมิงเมืองไทยยอดกดติดตามกำลังทะยานขึ้นเข้าไปแบบทีละเล็กทีละน้อยฝันก็คงจะเป็นจริงครับตอนนี้ เกือบจะ 4,000 ละเป้าหมายของหลีหมิงเนี่ยนะครับ ปีนี้อยากจะเห็นผู้ติดตาม 10,000 คน นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความกรุณาจากท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาคลิปหลังจากไทยเตะกับโอมานนะครับ ในวันพรุ่งนี้ สามทุ่มครึ่ง ขอให้เสมอก็พอแล้วปูด